สวัสดีค่ะทุกคนกวางเองนะคะ คลิปนี้นะคะก็มากับการแกะลองเสื้อผ้าอีกแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นการแกะลองเสื้อผ้าแบบที่กวางสุ่มมานะคะ ซึ่งเป็นเสื้อผ้าจาก shein นะคะ เป็นเสื้อผ้าที่กวางสั่งมาจากใน Facebook นะคะ ซึ่งเป็นเสื้อผ้าจาก shein ทั้งหมดนะคะ ร้านนี้คือเขาอ่ะจะเป็นการขายเสื้อผ้าแบบเหมาก็คือ10ตัวที่กวางได้มามันราคา690 บาทถ้ากวางจำไม่ผิดนะก็ตกตัวละ69 บาทนะคะร้านอ่ะจะสุ่มมาให้แบบคละมาให้ว่าเราอ่ะจะได้ชุดแบบไหนแล้วก็ไซส์ไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเราอ่ะบอกไปแค่ราคาว่าเราอยากได้เท่าไหร่แล้วร้านอ่ะก็จะแบบสุ่มมาให้เราเลยอ่ะว่าเราอ่ะจะได้แบบไหนแต่ว่ากวางสั่งมา10ตัวคือเขาก็จะบอกว่า10ตัวเนี่ยก็จะเป็นเสื้อผ้าสายฝอใช่ก็คือประมาณนั้นก็คือเราก็รู้ว่าแค่ว่ามันเป็นสไตล์แบบสายฝอแต่ว่าเราก็ไม่รู้เลยว่าข้างในอ่ะจะเป็นยังไงบ้างร้านนี้เขาบอกว่าถ้ามันชำรุดหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะส่งเคลมได้นะคะแล้วก็จะมาแกะกันซึ่งกวางก็ยังไม่รู้เลยว่าข้างในเนี่ยมันมีชุดอะไรบ้างคือร้านเขาเป็นคนจัดส่งมาให้เลยแล้วกวางก็แค่ให้ผู้ช่วยกวางนะคะเป็นคนคุยกวางไม่ได้คุยเหมือนเดิมคือกวางมีผู้ช่วยเยอะมากทุกคนผู้ช่วยกวางเนี่ยทำทั้งบัญชีทำทั้งการตัดต่อทำทั้งการคุยงานทำคอนเทนต์ทำทุกอย่างมีหลายอย่างมีหลายคนนะคะทีมงานคุณภาพ <laughs> มาเรามาแกะเลยนะนี่แกะละเห็นสีตัวแรกก็แบบ <laughs> นี่นะคะทั้งหมด10ตัวนับก่อนนะครบไหม1 2 3
4 5 6 7 8 9 10
ครบนะคะ10ตัวเรามาสุ่มหยิบกันเลยดีกว่าให้ดูว่าทั้งหมดที่ได้มานะคะทั้งหมด10ตัวจริงๆนะคะครบถ้วนสมบูรณ์เป็นเสื้อผ้าที่กวางก็ไม่รู้ว่ากวางจะใส่ได้ไหมนะคะแล้วก็จะมาลองกันเฮ้ยกวางชอบตัวนี้ว่ะมันเข้ามาในมือกวาง1ตัวพอดีลายม้าลาย ว้าวเซ็กซี่มากใส่ยังไงก่อนเดี๋ยวนะอ๋อเป็นแบบมัดแบบนี้เฮ้ยไปลองดีกว่าไปเสร็จแล้วนะคะทุกคนน่ารักมากชอบอ่ะมีความผูกโบอ่ะมันก็น่ารักอ่ะแต่ข้างนี้มันไม่ใช่โบนี่เนี่ยน่ารักเป็นไงคือด้วยความที่มันแบบเป็นโบมาให้เราแบบนี้ใช่ปะแล้วเราก็สามารถแบบว่าไป adapt ที่ก็จะผูกแบบไขว้กันก็ได้หรือว่าจะผูกแบบอย่างอื่นก็ได้นะคะหรือว่าเราจะมาผูกมัดเป็นโบข้างหน้าใต้นมก็ได้แล้วแต่เราออกแบบ ตัวที่2นะคะหยิบมาจากสีที่กวางชอบเลยนะคะกวางชอบสีเหลืองแต่มันก็เด่นขึ้นมาเลยอ่ะเฮ้ยดูดิมันมีแค่นี้เองอ่ะแล้วถุงนี้เราก็สามารถเอาไปใช้ได้อีกนะคะทุกคนเพื่อความแบบไม่สิ้นเปลืองทรัพยากรนะคะแล้วก็เก็บถุงไปใช้อีกได้ ไปมังกรน้อยอยู่ตรงนี้ด้วยดูสิ ไปลองเลยดีกว่า มาแล้วนี่วันนี้เรามีมังกรน้อยมาให้ดูด้วย <laughs> ดูดิ น่ารักอ่ะ สีในกล้องอ่ะมันดูเหมือนจะแบบไม่ค่อยสดใช่ป่ะ แต่สีจริงมันสดใสอยู่นะ ออกแนวเหลืองแบบเหลืองพาสเทลอ่ะ ทุกคนเป็นเสื้อผ้าจาก shein จริงๆนะคะ เพราะว่านี่เขามีตามาให้ดูเห็นปะ ไปจบกันไปแล้วกับชุดมังกรน้อยของเรานะคะ ต่อไป <laughs> เราจะไปต่อกันที่ตัวอื่นนะคะก็จะบอกว่าทางร้านนะคะ ก็คือเลือกชุดมาให้ได้แบบสีสันฟูฟ้ามาก สีสันสุดๆไปเลย เราไปแบบว่าสีเรียบๆบ้างดีกว่าไหม อันนี้ละกันสีดำสวยนะกวางชอบเอาจริงถือว่าคุ้มค่านะคะ แล้วก็รอของไม่นานด้วยนะ ประมาณ 2-3 วัน ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อเกาะอกปะเบบี้ไม่ใช่เกาะอกอะคล้ายๆตัวนี้แหละ แต่ยาวกว่านะคะ ไปลองกันนะ สวยมาก <laughs> ดูเสียงตัวเองดิ เบบี้ <laughs> เป็นไง โคตรเข้ากับชุดเลยอะ กวางชอบแบบนี้นะ ใส่สบายใส่ง่าย มันพอดีทรงกับตรงเนี้ย มันรับหน้าอกพอดีกวางจะบอกว่ากวางไม่ได้ให้ดูแบบข้างหลังเลยนะ แต่ละชุดอะเพราะว่ามันก็เหมือนข้างหน้านั่นแหละ <laughs> คือแบบว่าชุดไหนมันแบบว่ามี detail ที่แบบผูกหลังแล้วเห็นข้างหลังอะไรเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เรามาต่อที่ตัวต่อไปดีกว่า อย่าเสียเวลานะคะ เพราะตอนนี้ <gasps> จะเที่ยงครึ่งละ ต่อไปตัวสีขาวตัวนี้นะคะ เราผ่านกันไปกี่ตัวแล้ววะ 1 2 3 ตัวอยู่เลยโอ้โห หิวข้าวอะเป็น <laughs> อ๋อ เป็นเกาะอกตัวจิ๋ว ดู ส่วนใหญ่อะหวังว่ามันจะเป็นไซส์ M นะหวังว่าดู ป่ะ ลองใส่กัน ตัวนี้ก็คือเกาะอกเฉยๆนั่นแหละ ถ้าใครมีแบบว่าสูทหรือว่าเสื้อคลุมอะไรเงี้ย ก็เอาไว้ใส่กับอะไรแบบนั้นอะจะสวยมาก ถ้าใส่แบบเฉยๆมันก็ดูแบบไม่ค่อยมีอะไรอะ เห็นปะตัวนี้ก็คือเกาะอกธรรมดานั่นแหละ เหนื่อยเปลี่ยนชุดเนี่ย มาต่อที่ตัวต่อไปดีกว่า เราจะลองสีธรรมดาให้มันหมดก่อนไปก่อนนะ ตัวจิ๋วนี่ละกัน น่าจะใส่ง่าย อีกแล้ว เอาใส่เป็นที่คาดผมแทนได้ปะไม่ต้องใส่แล้วก็องค์ก็อกอะมาคาดผมแทน นี่แหละ จบ โอเค ได้แล้วหนึ่งลุค <laughs> เป็นไง ได้เลยอะไม่ต้องมาใส่แล้วเกาะอกอะ <laughs> นี่อะเดี๋ยวจะใส่ให้ดู ไหนๆก็ได้มาแล้ว เป็นเกาะอกที่ตัวจิ๋วแบบจิ๋วกว่าเมื่อกี้อีกนะคะ สีดำ ทุกคน ตัวนี้ก็คืออึดอัดมาก มันไม่พอดีกับหน้าอกกว่า มันเล็กมากเลยอะแล้วมันก็เหมือนแบบสเตย์รัดหน้าอกอะหายใจไม่ออก ใช่แล้วค่ะ ปั๊มหัวใจทีคุณหมอสั้นมาก ถ้าใส่แบบแค่เนี้ยไปทะเลอะโอเคนะ กับบิกินี่อะไรเงี้ย ดูดีความแน่นอะตรงนี้ปิ้นเลยปะ รีบผ่านตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้เล็กกว่าตัวไปเยอะเลยนะคะ ต่อไปเป็นตัวสีขาวตัวนี้นะ คือเรียกว่าเราเอาตัวสีสีบ้างดีกว่าปะ อ่ะ สีม่วงนี้แล้วกัน รู้สึกว่าสีขาวกับสีดำเริ่มจะไปไม่รอดแล้วนะหุยมีแต่สายเดี่ยวอ่ะ เป็นกำมะหยี่นะคะ เซ็กซี่มาก เซ็กซี่ขยี้ใจ ไป ทุกคนคือตอนนี้คือจริงๆมันเป็นสายเดี่ยวแต่ว่าด้วยความที่สายเขายาวมากก็เลยมาพันคอกันแบบนี้นะ ให้มันดูแบบว่ามีอะไรมากขึ้นกับการที่เราจะต้องใส่สายเดี่ยวซ้ำๆนะคะ เราก็เลยเอามาพันคอให้ดูว่ามันก็ทำแบบนี้ได้ แต่จริงๆอะถ้าสมมติเราทำเป็นสายเดี่ยวอะปกมันจะต่ำอยู่กว่านี้นะ แล้วมันก็จะพอดีเหมือนสายเดี่ยวตัวสีดำอะ นี่นะ ตัวสีม่วงนี่ก็คือใส่ได้เลยสวยมาก แล้วก็ถ้าแบบเราไม่อยากอันเนี้ยเราก็เอาออกยังไงอะ ใส่ได้แต่เอาออกไม่ได้ เดี๋ยวจะใส่ไปสายเดี่ยวให้ดู นี่นะ ถ้ามันเป็นเกาะอกมันก็จะได้แบบว่าอีกลุคนึงก็จะดูมีความหวานขึ้นมีความชิลขึ้นอะไรอย่างเงี้ย พอเราเอามันมาไขว้กันแบบเมื่อกี้ใช่ปะมันก็ทำให้เป็นลุคที่แบบว่าดูเซ็กซี่แล้วก็ดูแบบลุคแบบปาร์ตี้มากขึ้น ก็แค่นั้นแหละกวางก็มา adapt ให้ดูว่าชุดหนึ่งเนี่ยมันก็สามารถใส่ได้หลายแบบนะดูนี้แต่งหน้าสวยมากแต่ว่าดูในกล้องแล้วมันดูจืดๆ โอเคปะต่อดีกว่าไม่เสียเวลาเพราะว่าหิวข้าวมากมากมาก ตัวสีดำนี้นะคะ ก็สีดำกับสีขาวค่อนข้างเยอะ ก็ใส่ง่ายอะเนาะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง เขากล่าวว่าจะให้กวางใส่แต่เกาะอกใส่เดี่ยวใส่เดี่ยวเกาะอกเกาะอกใส่เดี่ยวอ่ะเปลี่ยนดีกว่า ก็เป็นสายเดี่ยวนะคะ เป็นผ้ายืดนะคะ สีน้ำตาลนะคะไม่ใช่สีดำ <laughs> ดูผิดเอง ก็ไม่มีอะไรมากกวางก็นึกว่ามันจะมีอะไรมากไปกว่าสายเดี่ยวนะคะ ก็เลยแบบว่าลองซื้อแบบสุ่มมาเพราะว่ายังไงเราก็เลือกไม่ได้แล้วใช่ปะแต่แบบว่าในรูปอะไรเงี้ยมันดูแบบมีหลากหลายสไตล์แล้วมันก็ดูน่าซื้อมากเลยอะแต่แบบพอมาจริงๆก็มีแต่สายเดี่ยวสายเดี่ยวสายเดี่ยวเกาะอก โอเคปะตัวที่สองเอ้ยไม่ใช่ตัวที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะตัวสีขาวนี้นะคะ ก็จะไม่พ้นสายเดี่ยว มีความเก๋ที่นึงที่แบบมันจะเทๆมาข้างนี้ข้างหนึ่งก็คือแบบมีความไม่เท่ากันนั่นเอง ก็ดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ อย่างน้อยก็ไม่ใช่สายเดี่ยวธรรมดาละไปเปลี่ยนดีกว่า <sighs> แน่นมาก เสร็จแล้วนะคะ ตัวสีขาวใส่สวยอยู่นะ แต่ว่าแอบแน่นหน้าอกไปนิดนึง ก็คือตัวเล็กกว่าหน้าอกกวางนะคะ หน้าอกกวางไซส์36นะคะ ตัวนี้แบบว่าแน่นแบบพอดีเป๊ะ แต่ก็ยังใส่ออกมาก็ยังดูสวยอยู่นะคะ ข้างหลังก็ไม่น่าจะมีความเท่ๆลงนิดนึงอะ เหนื่อย ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ถือว่าผ่านใส่สวยอยู่นะ แต่ว่าแน่นน่ะ คุณหมอคะช่วยด้วยค่ะหายใจไม่ออก กินแล้วก็ต้องไม่ใช่เขม่าวพุงอย่างเดียวนะเขม่าวนมด้วยนะคะ เพราะว่าแน่น ต่อไปอาจจะสีแดงไว้สุดท้ายนะคะ ต่อไปเป็นตัวสีม่วงนี้นะ ใส่เดียวแหละ แต่ว่าใส่ใหญ่ขึ้นมา สีม่วงพาสเทลนะคะ ไป ตัวนี้ก็คือแบบทรงคุณยายไปหน่อย ทรงมันแปลกๆอ่ะ มันตัวใหญ่มากๆเลย ตัวใหญ่กว่ากวางนิดนึงนะคะ แล้วก็เหมือนเสื้อนอนอะหลวมๆเลย ไปดูดีกว่า ดูดีมันแบบว่าค่อนข้างแบบใหญ่ เฮ้ยถ้าเป็นแบบเสื้อกล้ามใส่นอนอะมันโอเคเลยนะ มันเหมือนเสื้อกล้ามแบบว่าตอนที่เราใส่แบบกับชุดนักเรียนเลยอะมาตัวสุดท้าย หวังว่าจะดีนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ สีแดงลายเสือนะคะ มันคือตัวเดียวกับตัวแรก แต่แค่เป็นสีแดง มันได้อยู่ปะวะ มาจริงอะ ใส่ข้างหลังบานกัน ไม่อยากถอดแล้ว คือความที่แบบว่าชุดเขาว่าเหมือนกับชุดแรกที่กวางได้มานะคะ ที่เป็นม้าลายกวางก็เลยมามัดแบบนี้ ใส่ข้างหน้ามัดไปข้างหลัง แล้วก็ใส่ข้างหลังไขว้มาข้างหน้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาไปมัดข้างหลังไว้เหมือนเดิม แต่ว่ากวางใส่ข้างหลังอะกวางลืมกลับมันนะเห็นปะพันกันเป็นปมเลยอะก็เลยให้ดูแค่ข้างหน้านะคะ เพราะว่าไม่อยากเปลี่ยนแล้วอะไม่อยากกลับชุดแล้วอะซึ่งเชือกอะเราก็สามารถที่จะแบบเอามามัดได้หลากหลายนะ ถ้าไม่อยากได้มัดคอแล้วก็ไม่รู้ว่าดึงอันไหนมาอ่ะพันกันไปหมดแล้ว เชือกเขาให้มายาวมากอะแล้วก็แบบเอาไปมัดแบบอื่นได้นะคะ เอาไปไว้ข้างหลังแบบหมดเลยก็ได้ แต่ว่าจะใส่เป็นเกาะอกอย่างนี้แล้วก็เก็บสายเข้าไปก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เราเลย ซึ่งกวางจะไม่ได้มัดให้ดูแล้ว เพราะว่าชุดนี้ก็คือกวางก็เหมือนลองไปแล้วรอบนึงอะตั้งแต่รอบแรกใช่ปะก็อ่ะประมาณนี้นะคะ ซึ่งกวางก็จะขอจบคลิปแกะลองเสื้อผ้าจาก shein แต่เพียงเท่านี้นะคะ ซึ่งเป็นเสื้อผ้าที่กวางสุ่มมา ไม่ใช่สุ่มมาร้านสุ่มมาให้กวางนะคะ เพราะกวางไม่ได้เลือกเองเลย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสไตล์แบบที่เห็นนะคะ ทุกคนคิดว่ามันคุ้มค่าไหมคะสำหรับ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้ ถ้าแบบว่า 690 บาทได้ 10 ชุดก็ตกตัวละ 69 บาท ก็ถือว่าโอเคนะคะ ถึงแม้ว่าเสื้อผ้ามันจะสไตล์แบบซ้ำๆกันหน่อย มันก็สามารถใส่เป็น everyday look ได้ใส่แบบปกติได้ เพราะว่ามันก็เป็นเสื้อสายเดี่ยวใช่ปะมันก็ใส่ง่ายอะไรเงี้ย ถ้าเราใส่อย่างเกาะอกหรือว่าสายเดี่ยวเราก็สามารถที่จะใส่แบบแจ็คเก็ตคลุมทับ หรือว่าใส่เสื้อสูทคลุมทับใส่อะไรเงี้ยคลุมทับได้ ก็จะดูแบบว่าแพงขึ้นไปอีกแบบนึงนะคะ แล้วก็กวางก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกวางให้ครบทุกช่องทางด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่กวางจะลงนะคะ ในทุกๆอาทิตย์นะคะ ก็สามารถติดตามกันได้นะคะบ๊ายบายนะคะทุกคน ไปละ ลองลิป เอ้ย ลองเสื้อผ้าจนสีปากหายหมดเลย ดูหัวก็หาย หัวก็กระเจิง